ลูกมันออกไป
มันอยู่ไหน
นั่นน่ะสิครับ
นิดเดียวครับนิดเดียว นิดเดียวดีครับพี่ท่าสวยครับ
ไม่เรียนด้วยเก๋า
ใหม่ครับหนึ่งสองสามดีครับ
ช่วยสอน
ปืนฟ้าไม่มีเหรอครับ
เก๋าไม่เรียนด้วย
ปืนฟ้าไม่ได้มาเลย
ตรงนู้นอย่าเพิ่ง
ยิงเพจ ขอยิงเพจแป๊บนึง
เพจใช่ไหมครับ
โอ้โหเครียดกลัวไม่โดนไง
ครับ
เขาเดินไกลเลย
โอเคอยู่ครับได้อยู่
รายละเอียดนิด
ยิงปืนนะครับ
บนซ้าย
บนซ้ายลงมาข้างล่างอีกนิดนึง
นิดนึงครับ
ครับ
เฮ้ยเอากล้องให้หน่อยค่ะพี่
ศูนย์เปิดลองจับได้นะครับหรือจะลองดิงดอทดีกว่าไหม
ไม่เอา
โอเคแล้วแต่คนชอบ
ลองได้
ใช่ครับลองดูลอง ขวาครับ
ยิงปืนครับยิงปืนครับ จะชัดจะ ระยะสองจะสั้นกว่า
คนอื่นเขายิงดอทกันเหรอ
ใช่ครับคุณยิงดอท
อ๋อ
อ่ะได้ไฟหนึ่งครั้งครับครับแล้วค่อยเหนียวครับเดินไกลสวยครับ ซ้ายขวาดีแล้วครับ บีบเหมือนเมื่อกี้ครับเดินช้าๆเดินอีก เดินอีก
อ่าโอเคแล้วค่ะ
เอาอีกสองไหม
พอแล้ว
เดี๋ยวค่อยไปถ่ายนัดเดียว ชี้ครับ
ไป ได้นะนี่ยิงศูนย์เปิดนะลุงเออลุงยิงดงยิงดอทลุงขิงหนูไม่ได้นะ
บอลเร็วบอลเข้าเร็ว
มายกมือ ก็เหมือนพัด
แขนซ้ายหรือแขนขวาดี
ขวาดิ
ของยิงได้
โอ้ยเมื่อยว่ะ
ยังไม่ยังไม่ได้ยิงแล้ว
ยังไม่ทำอะไรแม่งเมื่อยแล้ว
เอาเร็วเผาให้หมดเร็วหมดแล้ว
ใจเย็น
กลับบ้านแล้ว
ใจเย็น
ไม่ลองก็ใส่ขนตามาเหรอวะ
โอ้ยวันนี้ไม่ได้ใส่วันนี้ไม่มีอุปสรรคทั้งสิ้น
ลองลอง mark กล้องก่อนไหมครับ mark
ไม่เห็นอะไรเลย เตี้ยเกิน
เห็นเป้าไหมครับแต่ว่าแนวปืนมันใกล้เคียงเป้าแล้วล่ะครับ
อยู่ที่พื้น
แต่กล้องลำกล้องสูงไป
ประมาณนู้นเลย
เห็นอะไรสักอย่างเลยเธอ
เห็นไหมครับ
ไม่เห็นเลย
ด้วยสรีระอาจจะ
ไม่เหมือนไปเท่าผู้ชายวะ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ กดลำกล้อง
เอานี้ไหม
อันนี้เห็นเห็นตรงไหนบ้างไหมครับ
กิ่งไม้ข้างบนน่ะ
เดี๋ยวผม mark mark แนวตรงให้ดีกว่า
กิ่งไม้อยู่ข้างบนเลย
เดี๋ยวผม mark
กิ่งไม้ข้างบนนะคะ
ปืนตัวนี้แนวปืนมันตรงเป้าแล้วครับ
เดี๋ยวอ่ะฉันเจอละ เนี้ย
อืม
จะต้องหนุนตรงนี้
บรรจุกระสุนนะครับ
ตรงนี้เห็นไหมครับ
ไหม
ได้แล้วค่ะ อ๋อนี่คุณต่อเป้ากันเหรอคะ ตอนนี้เราอยู่ที่พุงอ่ะ
เป้าติดไว้สูงไม่ได้ไม่ได้เปลี่ยนเป้าไงครับเป้าติดไว้สูง
ซ้าย
เราอยู่
ยิงแขนซ้ายยิงแขนซ้าย
หรือว่ายิงตรงต่อเต่าใต้พุงก็ได้อันไหนสะดวกกว่า ต่ำกว่าตรงกลางประมาณ
ตอนนี้คืออยู่หน้าอกค่ะ
ได้ไหมครับ
ได้ค่ะ
อ่าเดี๋ยว ยิงปืนนะครับ
ซ้ายยิงครับ
มันจะยากหน่อยหนึ่งเพราะว่าตรงนี้มันมีหมอน ค่อยๆเพิ่มน้ำหนักไกลไปครับ มองเห็นเป้าอยู่ใช่ไหมครับ
เห็นค่ะ
ค่อยๆเพิ่มน้ำหนักไกลไปครับ โอเคครับ
เคลียร์ครับ
แล้วมันไปไหนอ่ะ
อ้าวเดี๋ยวผมขอดูเช็คเช็คกลุ่มแป๊บหนึง เห็นไหมครับตอนยิง
ไม่เห็นหน้าอกตลอดแหละค่ะ มันจะหลุดจากโฟกัสไปตอนที่มันปล่อยลูกออกแล้ว
เหนียวอ๋อตอนมันเด้ง
อือฮึ
ขออนุญาต
มันอยู่ไหน
นั่นน่ะสิครับ <laughs> อ๋อ
เออ บ้าเปล่า ค่ะ
แสดงว่ากลุ่มตกมาอยู่ตรงเลขสี่ตรง
พุงอะเหรอ
ใช่ครับสี่ข้างล่างเป้าล่างด้วย
อ๋อ ค่ะ
เพราะว่าผมเห็นตอนลองยิงมือขยับมือเนี้ยขยับ
อ๋อ
มือซ้ายขยับ
มันไม่พอดีอะค่ะ
ใช่ ทุกทุกนัดเลยแต่ว่าเป็นกลุ่มเลยนะครับตรงเลขสี่เป้าล่างเลย
มันไม่พอดีมือเราไง
ใช่ใช่เพราะว่า
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวไปถ่ายค่ะ
อืม
ไปดูครับแต่ว่ากลุ่มดีครับกลุ่มเบียดเลย
อืม อ่ะ โอเค ไปดูกันค่ะ
ไปดูครับ บางทีเรื่องปืนพวกนี้มันต้องดูสรีระเราด้วย
เข้าไลน์ครับ
โอเค เราจะไปดูกันค่ะ
อันนี้แกล้งลองนะครับ
โห ยิงกันจนค่ำจนมืด ไม่รู้จักเหน็ดจะเหนื่อย
ยิงกันสองวัน
เออ สองวันติดติด เมื่อเดี๋ยวตอนคืนกลับไปก็นอนสบายอย่างเงี้ยเหรอ
ปวดตัว
กระสุนจะอยู่ตรงเป้าข้างล่าง
อ่าด
อ๋อ เห็นแล้วค่ะ
ี
สวยงาม
สวยเลยครับ
อืม
แต่น่าจะตอนจังหวะเหนียวแล้วมือหลุด
มัน มันไม่ มันไม่ลองพอดีไง อ่ะ
อันนี้ของลองนะครับ
ค่ะ
นี่
โอเค ดีค่ะ
นี่
โอเค ดีค่ะ
ดีครับ
เยี่ยมค่ะ ขอบคุณคุณครู ขอบคุณ
เดี๋ยวยิงเป้าเป้านี้
บอสของเราค่ะ อันนี้บอสเราจะยิงเป้านี้พอพานนะ
ไหล่ซ้าย
ได้ครับพี่
คะอ่า ครูสอนดีอ่ะ
เพราะว่าบางที
คือปืนมันลอยอยู่บนมือ มันไม่ทาบอยู่บนมือ
บางที
แล้วสรีระฉันก็ไม่ได้
ใช่ครับสรีระแต่อย่างอย่าง
แต่ละคนไม่เท่ากัน
อย่างพี่ไอ้กับผมเนี่ยจะใกล้ๆกันเขาจะ
เออ
อันนี้เซฟ
ยิงง่าย